มิตรภาพล้อมรวมทุกอย่างด้วยหัวใจ เราจะเป็นเพื่อนกันรักกันตลอดไป มิตรภาพล้อมรวมทุกอย่างด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะร้ายดีอย่างไร จะไม่ทิ้งกัน
วันเวลา ผ่านมาเนิ่นนาน เหมือนสายทานไหลไป บ่หวนคืน
แต่มีคำหนึ่ง ที่มั่นคงและยั่งยืน บ่อาจลืมความเป็นเพื่อนดีต่อกัน ยามยังอยู่สุขและทุกข์
ขออนุญาต แนะนำตัวก่อนนะครับเดี๋ยวกลัวว่า เพื่อนๆเราเนี่ยอาจจะจำไม่ได้หรือจะลืมนะก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อน หลังจากนั้นก็คณะกรรมการที่อยู่ทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้านี่ก็แต่ละคนก็จะแนะนำตัวเองนะ สั้นๆนะเพื่อให้เพื่อนได้จำได้นะครับ ผม กนกพลพิมพ์ทองนะครับชื่อเดิมชาคริตพิมพ์ทอง นะครับเสนามหนึ่งถึงมสามห้องมหนึ่งถึงมสามห้องสามนะครับ ก็ปีนี้ ทำหน้าที่เป็น ประธานรุ่นนะครับ ผมเป็นทหารเรือครับ ยศนำหน้าก็เป็นพลเรือตรีตำแหน่งก็เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงานะครับ นะครับท่านอื่นๆเดี๋ยวผมจะขอให้ท่านให้ให้แต่ละท่านได้แนะนำตัวเอง ก็อ่ะงั้นเดี๋ยวผมแนะนำนะด้านซ้ายผมก่อนนะครับคนแรก กรรมการลืมชื่อกันได้ มาคุณชบา เจ้าแม่ตลาดเก่านะทุกครั้งที่เธอมาก็จะมีของมาเสนอขายตลอด ลำดับถัดมา มาดามชาม นะครับนี่เจ้าของดารารีสอร์ท เขาหลักนะครับ ต่อมา ครูอนี่คุณครูของคนสวยของเรานะครับ แล้วก็ ต่อมานี่ หมอข้อคุณหมอวนิดา นะครับเป็นผอนะครับ หมออยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทุ่งมะพร้าวนะครับ นี่มาดามถนอมศรี บอยงามนะครับนี่ผู้จัดการเล็กครั้งนี้เนี่ย ผมมั่นมือชกนะครับ อาศัยอำนาจของประธานรุ่น แต่งตั้งให้เป็นประธานจัดงานเป็นหัวเรือใหญ่ อ่าเพราะว่ามาดามถนอมศรีเนี่ย หน้าใหญ่ไม่ไม่หน้าใหญ่อย่างเดียว ก็ มีอิทธิพลในเรื่องของการ การติดในการประสานงานแล้วก็ connection เนี่ยรอบตัว งานนี้เลยเหนื่อยกว่าเพื่อนเพราะว่าเก่งกว่าเพื่อนแล้วเหนื่อยกว่าเพื่อน ต่อไปนี่มาดามวันดีวันดี อยู่ภูเก็ตเนี่ยนะข้างบนก็เรื่อง อ๋อบุษราบุษราพิถาบุษราคนสวยนะ นี่เขา นักออกแบบคนดีไซน์งานเวทีแล้วก็สิ่งต่างๆของเรานะครับที่เห็นด้านหลังความสวยงามต่างๆเนี่ยนี่นี่คนดีไซน์ออกแบบมามีคุณโตนี่ขวาขวามีของคนนี้นะ ต่อไปเสียออสนี่นี่เสียออสมังคุดนะ รอบที่แล้วมังคุดขายได้ประมาณเห็นได้สักเห็นเห็นบอกว่าสี่ห้าล้านไม่ใช่เหรอ เอ่อโกไทยโอ้นี่มาไกลพิษณุโลกเลยนะพิษณุโลกพิษณุโลกมาไกลแล้วทุกปีทุกปีเพื่อนเราคนนี้ นะมามาร่วมตลอดนะอ่าต่อไปเชียร์เรา ป๋าป๋า เอาอ้าว ใครมาขโมยรองเท้าของท่านไปเนี่ย อ้าวคนสุดท้ายป๋าวุฒิครับนี่เลขานะครับเลขารุ่นของเรานะครับ
น้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถึงมามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน น้องอยู่ฝั่งถนนไปโน้นพี่ก็ไปฟัง พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจอ้าว
แรงดีจริง
มาคงที่คงที่คงไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ว่าผ่านไป รักคนปากกุลาที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีมากเอาบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องไม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ถึงลองดูสิข้ามคลองก็รักกันรักกัน
ถ้าอยู่แถวนี้ต้องข้ามทะเลแล้วนะคะเนี่ย
ว่ายข้ามเกาะเลย บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถึงมามาสี่ข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนไปโน้นก็ไปฝั่ง พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจมาก ขึ้นม ได้เลย
เลยค่ะ อันนี้ไม่มีการเส้นไหว้ขนมแต่อย่างใดนะคะ
ใช่นะครับ ไม่เพราะผมก็ใส่แว่นนะครับอ่า
ใช่
ไม่จำกัดไม่จำกัดขึ้นมาก่อนเลยครับ
แจกกันแบบจุกๆอีกแล้วค่ะ
แจกกันแบบง่ายๆครับโอ้โห
โอ้โหเปาพังงานนะคะเนี่ย
อ่าเพราะอันนี้น่าจะถึงสิบห้าพอดี
อ่า
อ่านะ
อายุสิบห้า
ขึ้นมาครับขึ้นมาได้เลยครับไม่จำกัดครับไม่จำกัด
อันสิบห้าก็ใส่แว่นได้เลยนะคะตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนับนะครับมีกี่คนนะครับ ขึ้นมีอีกนะครับแว่นครับ ขึ้นมาบนเวทีนี่เกินครึ่งแล้วนะเราขอโทษนะ อ่า อ่าเดี๋ยว เสื้อนี่เดี๋ยวเอาไป ไปแลกเบอร์กันได้นะครับสำหรับ ดูดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปแลกเบอร์กันเองนะครับ
ค่ะเป็นเสื้อรุ่นนะคะ
อ่ายกยก
ไม่ได้เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา ถ้าหากเธอเห็นใจ ก็อยากให้เธอรู้ว่า คนเสียน้ำตา เธอไม่พอสักที
รางวัลเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญเงินนะ เหลือน้อยเต็มที่แล้วสำลีไม่ต้องยกมือ เพราะว่าได้รางวัลไปแล้วส่วนคนที่เหลือสิบรางวัล รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะมีคนสั่งไปตอนนั้นนะ มีคนสั่งแต่ว่า บางคนก็ไม่ได้นะ อันนี้วันนี้ขอบอกมาแจกฟรี มารับรางวัลเชิญเชิญเชิญนะคะเชิญเชิญ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเติมนิด
เอาขอบอกจะเพิ่มเติมอีกหน่อย
เป็นเหรียญของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า ตอนนี้ประเทศไทยก็หายากแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ ได้รางวัลเหรียญนี้ ในคืนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากนะครับเรามีทั้งหมดสิบเหรียญนะ
สิบเหรียญค่ะ
สิบเหรียญนะผู้โชคดี สิบเหรียญนี่เป็นใครเดี๋ยวผมขออนุญาตจับเองนะครับ
อ่ะคนที่หนึ่งนะครับ
บุคคลที่หนึ่งที่ได้รับรางวัลโชคดีในคืนนี้
ตัว ใกล้ไม่ได้เป้า
วันนี้วันนี้มาวันนี้วันนี้
ใครอ่านใครอ่าน
หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ด
มาแล้วครับอ่า
มาใครค่ะ
มาเลยครับ
จากสงขลานะคะสุริยาหินศพนะคะคุณจิรพรคงเหมาะ ผู้โชคดีวันนี้ เฮเลยนะห้องห้าเฮเลยนะ รับเลยรับเลย
โชคดีมากเลย
หันหน้าให้กล้องหน่อยครับ
อันนี้ก็คือช่างตกแต่งในงานเราเองนะคะ สามสิบแดงในงานลูกวัวเข้ามานะคะ บุษบาบุญหนา เรียนเชิญค่ะ ห้าสิบเอ็ดนะคะห้าสิบเอ็ด พนักงานธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดย่านยาว ไม่มาใช่ไหมคะพนักงานธนาคารกรุงเทพสาขาเขาหลักธุรกิจค่ะ ค่ะ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รับเมลัยร่วมวงกับเพื่อนหัวใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน และพอมันมีน้ำแข็งโซดาเอาอารมณ์หลังก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันของเรา
มิ้งเชิญเลยจ้า มิ้งเรียนเชิญจ้า มิ้งมาปีแรกเหมือนกันใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับทุกปีนะคะ วันกันไม่เคยลืมเตือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเนี่ยจะลืมใจใจเอาไว้ใจเคยมา มีก็มีคนไปไม่ต้องใจไปแล้วนะ เห็นฉันในความฝันออกมาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่มาไม่เห็นเรื่องใด ถามจริงจริง ลำดับที่หกสิบจ้า โอ้ยมาไกลเจ้าแม่พัทยาเชิญรับรางวัลนะคะ เอาไปใช้ที่ที่บาร์ก็ได้นะ ยูบียินดีมอบให้ค่ะเป็นเป็นเป็นแบบอะไรนะ พอแฟงนะคะย่อ พอแฟงนะคะตอนนี้เขาเจอ
เราเต้นแล้วเราเองบอก เพราะที่มันไม่อยู่ก็ทำให้รู้ว่าเธอไม่โดนหัวใจ อยากบอกว่าเธอว่าเธอน่ารักแค่ไหน แต่ยังต้องไปแล้วมันไม่มีเวลา ก็เลยไม่บอกทำไมต้องขอทำไมมาดูใจเลยเธอมาขอมาโทรมาหน่อยเลยอยากบอกเธอว่าเธอว่าเธอดีกว่า
นานๆที่เจอกันนะฮะ
แม่ เธออื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลองทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจะบอกเธอ วันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ใจคงขาดอยู่ทำเธอต้องสู้เพราะมีคนดีลงไป เรื่องแต่ของฉันไม่รู้มีเมื่อไร เอาใจและใจยังมีไว้ก็อย่างดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอาเฮ้เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลองทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจะบอกเธอแล้ววันนี้เธอแรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
รอบนี้คือเต้นดีมีรางวัลนะฮะบอกไปแล้ว ไม่จำกัดบอกแล้วไม่จำกัด
ใช่ เต้นให้เพื่อไปเลย
หน้าเวทีมีรางวัล มา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอ๊ะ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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจะมองเธอ วันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เธอที่โทรมาเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลองจะติดไว้ไว้ต้องเอากลับไปใส่ให้เก็บรักษา ยอมก็มองเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ตอนที่รักฉันแล้วหัวใจของเธอและเบอร์โทร
อ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ หน้าเวทีเมื่อกี้อย่าเพิ่งไปไหน
ชื่อว่าเหมือนมา ลงของกัน เปรียบเช่นกัน ได้ถึงสวรรค์เลยเชียว ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัว เอง ชีวิต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เป็นใจสักเท่าไร ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของคุณค่า ศรัทธา ไม่มีท้อ โอ้มีอำนาจสัญญาในหัวใจ ก็ความรักติดตึงห่วงใย
ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง เป็นประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญาได้ไหมอย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสร้างสรรค์ความดี
มิตรภาพมั่นคงไปตราบนิรันดร์ เราจะเป็น เพื่อนกันรักกัน ไป มิตรภาพล้อมรวมทุกอย่างด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะไรอย่างไร จะไม่ทิ้งกัน